จริงของผมลูกก็ แปดขวบเหมือนกันนะกำลังค่อยๆค้นหาเหมือนกันนะฮะแต่เหมือนส่วนใหญ่ยังหาไม่ค่อยเจอแต่จริงๆเราก็ไม่ได้รีบเพราะว่าเขาก็มีเวลาแหละแล้วจริงๆสิ่งบางทีเราชอบตอนนี้
อืม
เราทำไปเรารู้ว่ามันไม่ชอบแต่ผมมองว่ามันไม่ใช่การสูญเสีย proof work นะมันก็คือการที่เราต้อง work ไปเพื่อที่จะรู้ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นอันนี้เรา
ใช่ครับ
shift มานิดนึงแล้วสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ทำมามันก็เป็นการเรียนรู้ดีกว่าไม่ทำอะไร นะฮะดีกว่าไม่ทำอะไรเมื่อกี้พี่ปั้มพูดมาเรื่องของการตัดตอน proof of work เอ่อ episode ที่แล้วผมเพิ่งพูดไป เอ่อกับคุณพ่อน้องอิดสำคัญเหมือนกันอันนี้เป็นจุดที่เราเห็นเลยคือคือมันไม่ใช่แค่ระบบที่ออกแบบมานะฮะแม้กระทั่งสื่อก็ออกแบบมาอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่
นะฮะผมเองก็โตมากับโลกที่สื่อมันแบบนั้นอะคือคือเราจะมีอย่างครั้งที่แล้วผมพูดเรื่องว่าเราโตมากับนิยายหรือว่าหนังซีรีส์ต่างๆเนี่ยที่บอกว่าการสืบทอดกิจการครอบครัวมันเป็นความทุกข์มากเลยอะ คือสังเกตพระเอกนางเอกอะไรก็ตามที่แบบมีหน้าที่ต้องสืบทอดกิจการครอบครัวนั่นคือแบบเหมือนเขาติดคุก
อืมอืมใช่ใช่ ใช่ฮะ
ติดคุกแล้วก็ต้องแบบหาทางยังไงที่จะออกมาจากเงื้อมือของครอบครัวผู้ครอบงำเขาได้
อืม อืม
นะเราก็ต้องไปเจอกับอาจจะถ้าเป็นผู้หญิงก็ไปเจอผู้ชายผู้ชายไปเจอผู้หญิงแล้วก็แบบไปเที่ยวกันแล้วก็อะไรเราก็ว่าไป ตามหาความรักนะฮะตามหาเรื่องโรแมนติกแล้วก็แล้วก็ไปเริ่มชีวิตใหม่กันแต่ว่า เนี่ยมันมันเลยเป็นจุดที่เราก็ต้องตั้งคำถามว่ามันเป็นกระบวนการนั้นหนึ่งเหมือนกันนะ
อืม
นะเพราะตอนเด็กๆคุณพ่อผมก็สอนผมมาเหมือนกันว่า ถ้าใครจะประสบความสำเร็จได้การ การสานต่อสิ่งที่ครอบครัวเริ่มไว้ให้สิ่งที่พ่อทำแล้วลูกต้องมาต่อยอดพ่อเนี่ย เป็นทางเดียว เราก็ชี้เห็นว่าทุกตระกูลที่ประสบความสำเร็จในในสังคม
ใช่
เขาทำธุรกิจต่อจากครอบครัวทั้งนั้น นะฮะไม่ว่าจะตระกูลไหนในประเทศไหนก็ตามในประเทศไทยก็เหมือนกันคนที่เรียกว่าเป็นเหล่าแบบอีลีทผู้นำสังคมทั้งหลายก็ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับบางสิ่งบางอย่างบางคนอาจจะมีลูกหลายคนลูกหลายคนอาจจะทำธุรกิจแต่ละอย่างแต่แต่ละอย่างนั้นน่ะก็ได้รับการหนุนหลังโดยอาจจะเป็นธุรกิจของพ่อนะฮะมีร่มมี connection มีอะไรต่างๆเข้ามาซึ่งจะเห็นว่า ในขณะที่คนกลุ่มหนึ่งสามารถที่จะสานต่อ proof work เขายาวขึ้นได้เรื่อยๆแต่คนกลุ่มที่ ไม่สามารถไปถึงจุดตรงนั้นได้ในกลับถูกทั้งระบบทั้งสื่อระบบนี่ก็เหมือนกันคือพอเราเข้าโรงเรียนปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลา สิบห้าถึงสิบแปด ปีของชีวิตเนี่ยแทนที่จะได้สามารถตามหาสิ่งที่ชอบต้องไปทำสิ่งเหมือนๆกันต้องถูกวัดด้วยเกณฑ์เดียวกันเราอ่อนเลขเราก็ถูกมองว่าโง่ทั้งๆที่จริงๆเราอาจจะชอบอย่างอื่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วในช่วงเวลานั้นก็จะถูกไม่ว่าจะกิจกรรมต่างๆซึ่งบางทีก็สนุกนะแต่ว่าการมงกันบ้านการเรียนเรียนวิชาซ้ำๆเรียนวิชาที่เหมือนกับคนอื่นเขาเรียนกันทุกคนในที่สุดเราก็ไม่ได้มีความสามารถพิเศษเหนือกว่าใคร ก็คือโยนเวลาที่สามารถใช้ในการสร้าง proof work ของตัวเองอย่างน้อยสิบแปดปีบางคนยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วแต่ว่าคุณจะ หนีออกจากระบบตรงนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ยนะไปกับสิ่งที่มันไม่ได้สร้าง proof work ให้กับตัวเองเลย ได้ใบกระดาษมาใบหนึ่งมีพี่แชมป์บอกว่าบางทีคนอาจจะ มองว่าทำอะไรได้มากกว่าเราเริ่มเห็นแล้วเนาะนะบริษัทใหม่ๆเดี๋ยวนี้ปัจจุบัน มันไม่ใช่ว่าเขาอยากเท่อยากอะไรแต่ในที่สุดมันกลับมาที่เรื่องของการแข่งขันตลาดเสรีเลยคือ ใบปริญญามันวัดไม่ได้ละ มันเฟ้อแล้วนะเพราะมันมียุคหนึ่งที่การมีปริญญามันหมายความว่าคุณได้ put in the work คุณได้ทำงานได้ตั้งใจเรียนและได้รับปริญญานี้ออกมาได้แต่ในปัจจุบันเมื่อการศึกษากลายเป็นการศึกษาบังคับ หรือกึ่งบังคับเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณเข้าไปแล้วสิ่งที่เป็นตัววัด เค พี ไอ ของมหาวิทยาลัยคืออะไรอ่ะนักเรียนจบเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์จากที่เข้า นะฮะนักเรียนไม่ผ่านแทนที่ครูจะบอกว่าไม่ให้ผ่าน ก็กลายเป็นว่าทำไมถึงไม่ผ่านนะครูโดนสอบสวนวินัยอีกนะฮะโดนตัดเงินเดือนอีกบางทีบางทีถึงก็โดนไล่ออกด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า สำหรับบริษัททั่วไปกระดาษนั้นมันอาจจะวัดอะไรไม่ได้จ้างเข้ามาทำงานไม่เป็น แต่ว่าถ้าคุณมีเนี่ยเปิดไปใช่ไหมดูโปรไฟล์ Etsy โอ้โหทำนี้มาเยอะแยะเต็มไปหมดพร้อมทำงานได้เลยขายได้เลยอาจจะมี value มากกว่ามันเป็นมุมมองที่สำคัญมาก